ว่าโดยหลักการแล้วธรรมะ นะครับไม่มีผิดไม่มีถูก เพียงแต่ว่ารู้จริงหรือรู้ไม่จริง
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ธรรมะคืออะไร
จริงๆคำถามนี้อาตมาจะถามโยมอาจารย์สุจินต์ <laughs> เป็นลำดับไปอาจารย์อยากจะให้ความหมายว่าธรรมะในความหมายของอาจารย์นั้นคืออะไร
ไม่ใช่ในความหมายของดิฉัน แต่ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ธรรมะทั้งหลาย หมายความว่าธรรมะต้องมีจริง ถ้าไม่มีจริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตรัสว่าธรรมะทั้งหลาย แสดงว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง เป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะเกิดก็เกิดไม่ได้ เมื่อเกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นไม่มีเรา ขณะที่เห็น ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เห็นเกิด ไม่มีสิ่งที่กระทบตา ไม่มีตา เห็นก็เกิดขึ้นไม่ได้ และยังมีปัจจัยอื่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยละเอียดยิ่ง เพื่อให้พุทธบริษัทได้เข้าใจถูกต้องว่าทุกคำของพระองค์เป็นคำจริง ต้องสอดคล้องกัน เช่นธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ ธรรมะก็เป็นธรรมะ และธรรมะทั้งหลายพระองค์ตรัสด้วยพระองค์เองว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ใครจะเปลี่ยน
ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาในความหมายของท่านอนัตตามันมีสภาวะเป็นอย่างไร
สภาพธรรมะที่เกิดไม่มีใครไปทำให้เกิด เกิดแล้วดับไปจะเป็นอัตตาได้อย่างไร อัตตาหมายความถึงสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าธรรมะทั้งหลายสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา นี่คือคำของพระองค์ ใครจะเปลี่ยน
อาตมาถามว่าสภาวะในสภาวะอนัตตาในความหมายของอาจารย์นั้นเป็นอย่างไร
เห็นเกิดขึ้นดับไป ไม่มีใครไปทำเห็นให้เกิดขึ้น ไม่มีใครทำเห็นที่เกิดแล้วไม่ให้ดับไป เพราะฉะนั้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ขณะนี้เห็นที่เกิดแล้วดับถูกต้องไหมเจ้าคะ
อืมใครเห็น
ถ้าเห็นไม่เกิดจะมีใครไหม
ใครเห็นและสิ่งที่ถูกเห็นคืออะไร
ถ้าเห็นไม่เกิดขึ้น ถ้าเห็นไม่เกิดขึ้น จะมีใครไหม จะมีใครเห็นไหม
ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเราย่อมมีคนรู้เราย่อมมีคนเห็น
ค่ะ เห็นอะไรเจ้าคะ ต้องมีสิ่งที่ถูกเห็น
สิ่งที่ถูกเห็นเราก็อยู่ที่ว่าเราเห็นอะไรเห็นคนเห็นดอกไม้เห็นสิ่งของ
เห็นเป็นเห็นเห็นเป็นเห็นเจ้าค่ะ ไม่ใช่อยู่ที่เรา ไม่มีเราแต่เห็นเป็นเห็น เห็นจะเป็นอื่นไม่ได้ นี่คือความหมายของธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่ง มิฉะนั้น
แล้วความเห็นจะเป็นอนัตตาได้อย่างไร
เกิดขึ้นและดับไปหรือเปล่าเจ้าคะ มีอะไรที่ยังอยู่บ้าง มีอะไรที่ยังเหลือบ้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอนัตตาแล้วจะเป็นความเห็นได้อย่างไร
ขณะที่เห็นดับไปสภาพจำคิดถึงสิ่งที่เห็น และก็หมายรู้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะฉะนั้นสภาพที่คิดนึกมี
ถ้ามีสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปแสดงว่าสิ่งนั้นย่อมมีตัวมีตน
ตัวตนอยู่ตรงไหน เห็นเป็นเห็น
เพราะมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นและมีสิ่งที่ดับไป
ขอประทานโทษ ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ต้องทีละคำแล้วก็สั้นๆ เห็นเป็นเห็น หรือว่าเห็นเป็นอะไร
สิ่งที่เห็นย่อมมีผู้ถูกเห็นและสิ่งที่ถูกเห็น
มิได้เจ้าค่ะเห็น มิได้เจ้าค่ะ อย่างเดียวทีละหนึ่งอย่าง เห็นกำลังพูดถึงเห็น ไม่ใช่พูดถึงสิ่งที่ถูกเห็น เห็นเป็นเห็น หรือเห็นเป็นอะไร
เห็นก็เป็นสิ่งที่รับรู้
เพราะฉะนั้นเป็นสภาพรู้ เป็นใครหรือเปล่า หรือเป็นธาตุรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความเป็นธาตุ หมายความว่าสิ่งที่มีนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลักษณะนั้นได้ ทรงไว้ซึ่งสภาพนั้น ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำที่ควรฟังและไตร่ตรอง ไม่เปลี่ยนเลย คำของพระองค์ไม่เปลี่ยน
พระพุทธเจ้าท่านสอนแค่เพราะความจริงสัจธรรมที่ว่าเห็นหรือไม่เห็นฉะนั้นเท่านั้นหรือ
พระองค์ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงทั้งหมด โดยประการทั้งปวงถึงที่สุดเจ้าค่ะ
ถ้ามีสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นแสดงว่ามีสิ่งทั้งหลายเป็นตัวเป็นตน
ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดมีตัวตนไหม
อะไรล่ะที่ไม่เกิด
ไม่มีอะไรเกิดเลย จะมีตัวตนไหม
ถ้าไม่มีอะไรเกิดเลยนะครับมันก็ไม่มีตัวตน
ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นจะเป็นเพียงสิ่งที่มีปัจจัยเกิดและดับ หรือว่าเป็นตัวตน
แน่นอนมันก็ย่อมเป็นตัวเป็นตนที่เกิดขึ้นและดับไป
เป็นความเห็นผิดชื่อว่าสักกายทิฏฐิและอัตตานุทิฏฐิเจ้าค่ะ มีในพระไตรปิฎก
ในสักกายทิฏฐิในความหมายของอาจารย์คืออะไร
สิ่งที่มีเช่น รูปที่ตัวทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ายึดถือว่าเป็นเรา ถ้าไม่มีรูปเกิดขึ้นเราก็ไม่มี ความรู้สึกเกิดขึ้น ก็เข้าใจว่าเรารู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แต่ความรู้สึกก็เป็นความรู้สึกไม่ใช่เรา เพราะว่าความรู้สึกไม่ใช่รูป ความจำเกิดขึ้นจำ ใครจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ขณะนี้กำลังจำ จำเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ว่าจิตรู้อะไร สภาพจำก็จำสิ่งที่จิตรู้ และทั้งจิตและเจตสิกก็ดับไป
ในความหมายที่ท่านบอกว่าละสักกายทิฏฐิในความหมายของท่านเข้าใจความหมายที่พุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร
ต้องเป็นปัญญาที่เห็นถูกต้องตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ สี่สิบห้า พรรษา เพราะอย่างอื่นความคิดของแต่ละคนไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ แม้แต่ขณะนี้สิ่งที่ปรากฏก็เกิดขึ้นและดับไป
ถ้าถ้ารู้ถ้ารู้จริงไม่ได้ก็เราก็ บรรลุธรรมที่ตามที่พุทธเจ้าสอนไม่ได้
เพราะฉะนั้นจึงต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่มีเราที่เป็นตัวตนที่จะไปละอะไรได้เลย นอกจากความเข้าใจถูกความเห็นถูก ซึ่งทรงแสดงไว้ว่าหนทางที่จะรู้ความจริง ต้องมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ
ความหมายเดียวในความหมายคำว่าละสกายทิฏฐิเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบัน
อะไรละเจ้าคะ อะไรละ
ละสกายทิฏฐิ
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ถามว่าอะไรละ
ละความเห็นผิด
อะไรละความเห็นผิด
ก็อาจารย์ต้องการจะให้ใครละ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ ไม่ได้ไปใครต้องการให้ใครละ แต่ถามให้ไตร่ตรอง ให้พิจารณาว่าอะไรละความเห็นผิด
ในความหมายในภาษาเราบอกว่าละสกายทิฏฐิ
อะไรละเจ้าค่ะ
ละสกายทิฏฐิละความเห็นผิดว่าเห็นตัวเป็นตน
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ขอประทานโทษเจ้าค่ะ นั่นแหละอะไรละ
ก็ ความเข้าใจ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจต่างหากละ ถ้าความเข้าใจไม่เกิดขึ้น จะละได้ไหม
ก็เข้าใจในความหมายของอาจารย์คืออะไร
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ เมื่อกี้พระคุณเจ้าว่าเข้าใจ ละใช่ไหมเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ละถูกต้องไหม
เราพูดโดยภาษาที่เราบอกให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ไม่ได้เจ้าค่ะ เราพูดถึงสิ่งที่มีจริง
เพราะ เพราะในความเป็นอนัตตาย่อมไม่มีความหมายของภาษาในการอธิบาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมกี่คำ กี่พระธรรมขันธ์ใน สี่สิบห้า พรรษา
ก็เป็นสภาวะธรรมที่อธิบายด้วยภาษาให้คนเข้าใจ
เจ้าค่ะ เพราะฉะ
แต่โดยสภาวะธรรมะจริงๆเนี่ยมันไม่มีภาษาอธิบายมันเป็นสภาวะ
ถ้าไม่มีใครอธิบายใครจะรู้ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ใครสามารถจะเข้าใจสิ่งที่มีได้
ถ้ามีคนอธิบายก็แสดงว่า นะฮะมันก็มีอัตตามีตัวมีตนมีผู้ มีผัสสะ มีกระทบ
เพราะฉะนั้นต้องฟังให้เข้าใจว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้น ใครทำให้เกิดได้ ลองทำ ทำได้ไหม
ขออีกครั้งหนึ่ง
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังเกิดเดี๋ยวนี้ใครทำ หรือว่ามีปัจจัยก็เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย
ในขณะนี้ ก็มี ตัวเราเป็นผู้พูดนะฮะเป็นผู้ฟัง
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ตัวเราอยู่ที่ไหน ตัวเราอยู่ที่ไหน ความ
อาตมาก็บอกไปแล้ว
ความจริงต้องเป็นความจริง ขอประทานโทษกรุณาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
ตัวเราอยู่ที่ไหน
อาตมาก็บอกไปแล้วอยากจะรู้
ขอประทานโทษ
อยากจะให้รู้อะไรอยากจะให้อธิบายอะไรอาตมาก็อธิบายได้
พระคุณเจ้า ค่ะ บอกบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเราอยู่ที่ไหน
อาตมาบอกไปแล้ว
บอกอีกครั้งเจ้าค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าตัวเราอยู่ไหน
และบอกไปแล้ว
บอกอีกได้ไหมเจ้าค่ะ
ถ้าคนที่เข้าใจสภาวะนะสภาวะธรรมสภาวะจิตสภาวะอนัตตา
ขอประทานโทษ
นะครับย่อมเข้าใจในสิ่งที่อาตมา พูดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นขอประทานโทษพระคุณเจ้ากรุณาพูดอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะให้พูดอะไร
เรา เราอยู่ที่ไหน ตัวเราอยู่ที่ไหน
อาตมาพูดไปแล้ว
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ตาหูจมูกลิ้นกายไม่เที่ยงไม่ใช่ตรัสครั้งเดียว ในพระไตรปิฎกทั้งหมดจะกล่าวเรื่องเห็นเรื่องได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกบ่อยๆไม่ว่าจะเสด็จไป ที่ไหนก็ตรัสคำเหล่านี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้ากรุณากล่าวอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราอยู่ที่ไหน
เพราะว่าสิ่งที่เราบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอายตนะทั้งหมดมันก็เป็นสิ่งที่ ภาษาบัญญัติโลกบัญญัติสมมุติบัญญัติ
แต่ต้องมีสิ่งนั้นแต่ต้องมีสิ่งนั้นแต่ต้องมีสิ่งนั้นถ้าไม่มีจะบัญญัติได้ยังไง
มายาบัญญัติ สมมุติบัญญัตินะฮะ
ต้องมีสิ่งนั้น ถ้าไม่มีอะไรเลย
ในโลกในความจริงนี้ในโลกนี้เนี่ย นะฮะ ในความหมายของอาจารย์ความจริงในโลกนี้ก็อยากจะถามความรู้ของอาจารย์ว่าความจริงในโลกนี้มีกี่อย่าง
เดี๋ยวนี้มีอะไรเจ้าคะ
ตอบคำถามอาตมาด้วย
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้มีเห็น
อาตมาถามว่าความจริงในโลกนี้มีอยู่กี่อย่าง
เห็นมีจริง ได้ยินมีจริงได้กลิ่นมีจริงลิ้มรสมีจริงรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายมีจริงคิดนึกมีจริงและยังมีจริงอีกมากเจ้าค่ะ อะไรก็ตามที่เกิดในวันนี้ทั้งหมดมีจริงๆเมื่อเกิดขึ้นถ้าไม่เกิดก็ไม่มี
สิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าเป็นความจริงโดยสมมุติหาใช่ความจริงจริงๆไม่
เพราะฉะนั้นความจริงจริงๆคืออะไร
คนที่จะทราบความจริงจริงๆนะฮะก็ต้องเป็นคนที่เข้าถึงสภาวะที่เป็นสัจจะภาวะนะฮะที่ไม่ใช่ภาษา มาบัญญัติเรียก
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมหมายความว่าอะไรเจ้าคะ
คนที่จะเข้าใจนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่ได้บรรลุถึงแล้วเพราะว่า นะฮะคนที่ถึงธรรมแล้วคนที่เห็นแจ้งแล้วเนี่ย นะฮะก็ จะไม่มีข้อที่ต้องถกเถียงกันเพราะว่าความจริง ย่อมไม่ต้องมาถกเถียงกัน
ก่อนฟังธรรมะ ใครรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก่อนฟังพระธรรม ใครรู้แจ้งอริยสัจธรรม
ท่านถามใคร
ถามพระคุณเจ้า
คำถามเป็นคำถามกลางๆว่าก่อนฟังธรรมะใครเป็นรู้แจ้ง
ก่อนที่จะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีใครรู้แจ้งธรรมะบ้าง
ก็ในเมื่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งด้วยพระองค์เองแล้วก็สอน
ค่ะเพราะฉะนั้นมีผู้ฟังธรรม ก่อนฟังธรรมไม่ได้รู้ความจริงแต่อาศัยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ฟังแล้วก็เข้าใจความจริง
เมื่อเข้าใจความจริงเนี่ยเขาจะไม่เถียงกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันแล้วไม่พูดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ให้ร้ายเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้อย่างนั้น
พระคุณเจ้าคิดว่าดิฉันให้ร้ายหรือเปล่าเจ้าคะ
ก็ อาตมา จะ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า จะไม่พูดตรงนี้ว่าให้ร้ายหรือไม่แต่ว่าอาตมาจะบอกว่ามีกลุ่มคน ชาวพุทธซึ่ง มีความเห็นต่างและกล่าวอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้พบปะสนทนาธรรมเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรเป็นคำที่คิดเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการสนทนาธรรมเป็นมงคล หมายความว่านำมาซึ่งความเจริญในความเห็นถูกต้อง